คุณผู้ชมคะไปกันที่สุรินทร์กันหน่อยนะคะที่ช่องจอมเนี่ยเขาบอกว่าฝั่งกัมพูชาเขาถึงขั้นกางเต็นท์เลยนะ
ครับ ฮะ
เปิดให้ชาวกัมพูชามาสมัครงานค่ะก็มีหลายคนไปสมัครนะคะแต่ว่าชาวกัมพูชาส่วนหนึ่งเขาบอกว่าหากว่ามีการเปิดด่านแล้วเนี่ยตัวเขาเองอยากจะกลับมาทำงานที่ไทยมากกว่า
เออ
ไปติดตามบรรยากาศจากผู้สื่อข่าวของเราคุณก้องเกียรติชัยบุญราโสรายงานสดจากจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ที่ด่านช่องจอมมีชาวกัมพูชาที่ตกค้างในประเทศไทยขอข้ามผ่านพรมแดนอย่างต่อเนื่องนะครับขณะเดียวกันฝั่งกัมพูชาเองก็มีการตั้งเต็นท์สีขาวเป็นเต็นท์ที่รับจัดหางานสำหรับชาวกัมพูชาที่เข้ามาแล้วต้องการงานโดยมีการกล่าวอ้างนะครับบอกว่าชาวกัมพูชามาสมัครกันแล้วกว่าพันคนขณะเดียวกันทีมข่าวก็ได้ถามคนที่กำลังที่จะข้ามไปประเทศกัมพูชาต่างก็บอกว่าเดี๋ยวหากสถานการณ์กลับมาปกติจะขอกลับมาทำงานในประเทศไทยครับ ที่ด่านช่องจอมวันนี้นะครับมีความเคลื่อนไหวนั่นก็คือมีชาวกัมพูชาที่ตกค้างในประเทศเดินข้ามผ่านพรมแดนอย่างต่อเนื่องซึ่งตอนนี้ตลอดทั้งครึ่งวันชาวกัมพูชาประมาณ50คนมานั่งรอข้ามผ่านพรมแดนที่ด่านช่องจอมโดยมีการขนสัมภาระกระเป๋าเสื้อผ้าตู้เย็นเครื่องใช้ไฟฟ้าลักษณะการคล้ายย้ายกลับไปอยู่ถาวรครับขณะเดียวกันฝั่งกัมพูชาได้มีการจัดหางานของคนกัมพูชาตั้งเต็นท์จัดหางานให้คนกัมพูชาที่กลับเข้ามาในประเทศโดยมีรายงานว่าจุดนี้มีชาวกัมพูชาสมัครงานแล้วกว่าพันคนซึ่งตำแหน่งงานก็มีทั้งพนักงานโรงงานเกษตรกรและช่างรับเหมาก่อสร้างขณะที่คนกัมพูชาที่รอข้ามแดนเองบางคนบอกว่าตั้งใจกลับไปอยู่กัมพูชาถาวรและได้งานที่โรงงานกัมพูชาแล้วครับส่วนบางคนบอกว่าแม้จะตั้งเต็นท์จัดหางานให้แต่หากสถานการณ์ชายแดนคลี่คลายก็ขอกลับมาทำงานที่ประเทศไทยครับ
ตอนนี้เราได้งานที่กัมพูชายัง
ก็ได้ครับ
ได้แล้วเป็นงานอะไรจ๊ะ
งานพวกโรงงานครับ น่าจะไม่ได้กลับนะครับ
อืมจะย้ายเข้าไปอยู่เลย
ใช่ครับ
แล้วถ้าสมมติว่าสถานการณ์มันดีขึ้นอะไรขึ้นนี่อยากกลับมาไหมครับ
ต้องดูก่อนนะว่าจะ งานที่บ้านจะสบายครับ
ผมมาก็คิดถึงบ้านคิดถึงลูกก็มา นอนกับลูกประมาณ1 เดือนก็ไม่มีตังค์ก็สมัครทำเลยครับ
ต่อมาเวลา 10 นาฬิกาครับฝั่งกัมพูชาได้เปิดประตูให้คนกัมพูชาข้ามแดนกลับเข้าประเทศทำให้ชาวกัมพูชาต่างก็ขนของอย่างเร่งรีบเพื่อเดินข้ามพรมแดนเพราะกัมพูชาเปิดให้ข้ามแดนเพียงแค่10
ไปตามปกติ
นาทีเท่านั้นครับ แน่นอนนะครับว่าหลังจากที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงของไทยได้ไปขอความร่วมมือชาวกัมพูชาที่อยู่ในตลาดช่องจอมและบริเวณโดยรอบให้กลับประเทศไปเสียก่อนก็มีชาวกัมพูชาที่ตกค้างในประเทศไทยทยอยข้ามพรมแดนกลับประเทศอย่างต่อเนื่องนี่คือความคืบหน้าที่ด่านช่องจอมจังหวัดสุรินทร์ครับ
ค่ะขอบคุณคุณก้องเกียรติชัยนะคะ
ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ